กล่าวสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะเกมใหม่สโตร์ไทยล่าสุดนะก็ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมในสโตร์ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering บี เอฟ เซโลคาบา พับจี Free Fire อาร์ วี มีโปรโมชั่นทุกวันจักรวาลแร็กนาร็อกซัมเมอร์วอลทุกเวอร์ชันนะฮะขาดไม่ได้เลยครับแพ็คใหญ่ของเรานะฮะโยกังใครยังเล่นอยู่นะฮะรับเติมทุกแพ็คเช่นเดิมนะฮะ ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้ทักมาเลยจะมีแอดมินคอยบริการนะฮะจะเติมแพ็คไหนก็ทักมาได้เลยนะฮะยิ่งเติมยิ่งถูกนะถังซานเช่นกันนะครับผมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะลิงก์ใต้คลิปกับปักหมุดใน stream ทุกครั้งนะครับผม ไปลุย ไม่รู้แนวไหนนะเหมือนจะจัดทีมต่อสู้เหมือนจะ power หรือเปล่า ใส่ชื่อเราไปก่อนนะ แต่พวกนี้มีเกมใหม่จากญี่ปุ่นแน่นอนนะ สาวๆหุ่นยนต์ต่อสู้นะฮะ นี่มาถึงครับผม เหมือนจะเป็นการวางแผนหรือเปล่า เนี่ยตำแหน่งแรก ใส่ไปใส่ไปใส่ไปนะฮะ นี่ฮะ battle ฮะ อย่าบอกนะ Tower Defense อ้าวแล้วผมจะลง <laughs> เฮ้ยนึกว่าจัดทีมต่อสู้นะ นี่เป็น Tower Defense ชัดๆเลยนี่หว่า <coughs> นี่ฮะจัดตำแหน่งตัวละครตามที่เขาบอกนะฮะ เดี๋ยวมีโค้ดแจกด้วยนะว่าจะใส่โค้ดแล้วได้อะไรนะ โอ้ผมนึกว่าจัดตำแหน่งต่อสู้นะฮะ เป็นเกม Tower Defense Store ไทยนะครับผม โอ้ย นินจาก็ฟันสั้นๆนะฮะ ก็ใครชอบ Tower Defense ก็จัดไปได้เลยนะ เนี่ยมันทำตัวละครอันนี้เหมือนจะเป็นนาจานะ อันนี้แจกมาให้เราฟรีนะผมเนี่ย ช่วงนี้ไม่มีเกมอะไรน่าตื่นเต้นตื่นใจนะครับ เสียบเข้าให้ เดี๋ยวรอสตาร์ซีสโตไทยก็จะไปสร้าง ไอ ดี ไว้อีก ไอ ดี หนึ่งนะครับผมเนาะ ตอนนี้ก็จะเปิดทั่วโลกแล้วครับวันที่ยี่สิบแปดนะแล้วก็ คิงอาเธอร์วันที่ยี่สิบเจ็ดหมดนะครับผม ผมยังไม่ได้ลองในภาษาไทยด้วยนะนี่ตัวใหม่มาครับผม โอ้โหน่ารักตัวนี้ งาน artwork ภาพสวย เนี่ยผมมาจัดทีมอย่างนี้ผมนึกว่าเออจัดทีมต่อสู้ จัดทีมเสมือนเลยพอมาถึงจริงๆลงนี้ครับผม นี่ เราจะเอาไปอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนก่อน แต่เขาจะสอนเรื่อยนะครับ นาจาเสียบหัวก่อนเลย น้องเคียวนะผม ไอตัวทหารนี่กระจอกไปหน่อยนะ ตอนนี้สวยๆเท่ๆก็จะมีเคียวนะฮะ กับเหมือนนาจา เฮ้ยลงทับได้ไหม อ๋อเป็น skill นะฮะ อ่าเฮ้ยลูกเล่นมันดีเว้ย อ่าลงลงทับปุ๊บเป็นท่าไม่ตายเลยทันทีนะผม รับไป ซัมมอนไปนะฮะ กระจกทั้งเจ็ดบานแตกสลายแล้วเรียบร้อยนะฮะ นี่เราได้ตัวแจกมาอีกแล้วครับอันนี้ตัวฮิวนะผม อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นโอ้โหแพ็คแรกของเรานะฮะ ได้ตัวแดง สายฮิว ไม่รู้แจกทุกคนไหม มีสายอิ๋วด้วยนะครับผม <laughs> นี่รับไปครับผมนี่รับไป เดี๋ยวนะการ์ดใบแรกอันนี้เหมือนเดิม เอาไว้เสียบหัวนะครับผม เดี๋ยวคอสถึงก่อนอ่าคอสถึงแล้วอันนี้มาฮิวนะฮะ ไม่รู้ฮิวถึงหรือเปล่านะฮะ แต่โจมตีไกลมากผีเสื้อ แล้วก็ใช้ถ้าไม่ตายซ้ำ อ๋อเหมือนเพิ่มดาวล่ะยิงยิงผีเสื้อได้สองลูกนะ ดูดิ อะไรมันวะ <laughs> เพิ่งเคยเห็นเอาลงคู่ เนี่ยผีเสื้อสองดาวเอาผีเสื้ออีกเป็นสามดาวครับผม เอาเข้าไป อันนี้มันกำลังสอนอยู่นะแล้วก็แต่ผมว่าลูกเล่นมันเยอะดี อ่าทำตามที่เกมสอนนะ ไอผมก็นึกว่าเกมจัดทีมต่อสู้โถ่ไอเดนนะ เอาแล้วครับตอนนี้ของจริงแล้วนะฮะค่าคอร์สตามนี้เลย ตามที่เขาสอนนะเราก็ต้องอยู่ตรงหัวไปก่อน อ่าแล้วก็ผีเสื้อคอยช่วยฮิว อ่าผีเสื้อลงไป เอาลงไปอีกเนี่ยสามดาว มายังถ้ายังไม่มาก็เอาตัวนี้ดักก็ได้เคียวนะครับผม นี่ค่าคอร์สขึ้นแล้ว มาไหมทะลุได้ปะ เอาผีเสื้อสามดาวนะฮะ มันฮิวใครวะฮิวตัวมันเองหรือเปล่า อ่ะแต่นี้เรา ถ้าแทงไม่ไหวก็เอาแทงเข้าไปอีกหนึ่งนะหรือไม่ก็เคียวลงไปอีกหนึ่ง ตรงนี้ก็ได้เผื่อสำรองไว้ แต่คงไม่หลุดมาหรอกครับดูทรง อ่าตอนนี้เราก็เอานาจาเสียบเข้าไป เฮ้ยแต่ว่าไม่แน่นะครับมาหลายเวฟ <laughs> สองเวฟเหมือนกัน ต่อไปก็เอานาจายัดไปเป็นห้านะครับเอ้ยเป็นสอง ไม่ยากไม่ยากเล่นง่ายครับ ถ้าในมือถือก็น่าจะลื่นมากๆนะเล่นมือเดียว ก็เป็น Tower of Defense นะครับ นี่ได้แล้วสิบใบ อ่าอันนี้เปิดได้ ไม่ได้ครับ ยังไม่ถึง ก็มีกิจกรรมเยอะนะครับทำนู่นทำนี่เพียบ อ่ะตอนนี้คูณสองลองดูนะครับ auto ก็ได้นะมันมี auto ด้วย เอาเลยไหม เอาผีเสื้อลงก่อน สามเลยนะฮะ battle แล้วค่อยเอาอันนี้ลอง อ้าว นี่ไง แล้วค่อยเอาผีเสื้อครับอัพเป็นสามดาวน่าจะมีประสิทธิภาพกว่า รอสักครู่นะฮะ ถ้ามันเร็วไปแล้วก็ปรับเหลือคูณธรรมดาเนาะ ลอง auto ไหม auto ยังไม่ได้ต้องจบหนึ่งขีดสิบก่อนนะฮะ ถ้าไม่ไหวก็ เอานี่มาใส่ก่อน เอานี่มาอยู่ตรงนี้ ผีเสื้อเราเก่งนะเป็นตัวห้าดาวนั่นน่ะ ของแท้ เก็บหมดหลอดนะฮะ จังหวะนี้ก็รอนะรอจัดอย่างเดียว ก็ถือว่าภาพสวย น่ารักอยู่นะ งานดี ถ้าใจดีแจกห้าดาวอีกนะฮะตัวเท่ๆมีตัวละครหลากหลายมากนะครับ skill ก็เอาเรื่องอยู่นะครับผม สวยอยู่นะน่าเล่น ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแนวนี้นะ ผมก็เล่นพร้อมเพื่อนๆที่ <laughs> ลงคลิปนี่แหละนะฮะ ไป ไอ้นี้ผมยังไม่ได้ลองอยากลองดูมันเป็นใครวะ อ๋อโอ้โหตัวธนูธรรมดา ไม่น่าเลย แล้วผีเสื้อไม่แจกด้วย นี่มาแล้วมาแล้วผีเสื้อ เอาตรงนี้เลยดีกว่าเนี่ย โธ่ผมก็นึกว่าอะไรเนี่ย ตัวทหารธรรมดานะผม ต้องเล่นให้จบหนึ่งด่าน เอ่อหนึ่งขีดสิบนะครับผม จนแบบมันแจกอีกสิบใบอ่ะ แล้วก็เปิดลุ้นกระชาเอานะครับผม แต่ของผมผีเสื้อนี่ก็ใช้ได้ ถ้าเพื่อนๆมันแจกผีเสื้อเหมือนกันก็จัดไปได้เลยนะ เดี๋ยวหาที่ใส่ ใส่โค้ดก่อนนะฮะ ก็มาไวอยู่นะ นี่ผมไม่รอแล้ว รอผีเสื้อสามดาวอย่างเดียว ใส่ไป พอสามดาวแล้วยิ่งแรงนะฮะ ตัวละครน่ารักด้วย skill สวย แรกๆก็ใช้นาจาไปก่อนครับ ไม่ได้อะไรมาก ไอ้ธนูธรรมดานี่ก็ซอยไวมันช่วยช่วยได้ดีอยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้ามีตัวที่ดีกว่าต้องเปลี่ยนนะฮะ อ่ะ เรียบร้อยนะไม่ยาก ลูกเล่นเยอะดี นี่ครับอีกสิบใบ อ่า เดี๋ยวไปดู โอ้โห กิจกรรมเพียบเลย Setting นี่ฮะ โค้ดอยู่ตรงนี้เจอแล้วนะฮะ ดูที่มันแจกอะไรนะฮะ อ้าว เฮ้ย ใส่ตรงไหนล่ะคุณพี่ เออ นี่ไง มองไม่เห็นนะฮะ โค้ดก็ง่ายๆ อันนี้หกหกใช่ไหม อ่า อุ้ย โค้ดสี่สิบใบนะฮะ แปดแปด เออ อย่างเงี้ยค่อยน่าเล่นหน่อยแจกโค้ด โอ้โห อีกสี่สิบนะฮะ เผลอๆมีเป็นร้อยอ่ะ แล้ว store ไทยด้วยแจกอย่างเยอะเลยครับผม อันนี้สองใบเนี่ย อื้อหือ อันนี้โค้ดสุดท้าย โอเคทั้งหมดแปดสิบกว่าใบนะรวมแจกอีกร้อยเป็นร้อยใบอ่ะ ผมดูก่อนนะเปิดตรงไหนวะ นี่ฮะ เกือบร้อยใบอะครับผม รวมเปิดแล้วก็ประมาณร้อยหนึ่งอะ โอ้โหตัวนี้เท่มากครับผม นี่ตัวแท้งเลยครับผม อืมมีตัว damage กว้างๆป่ะเนี่ย อันนี้ก็โอ้โหสุดจัดนะตัวนี้เท่ มีแต่ตัวสวยๆนะครับผม น่าเล่นดูดิ มันเป็น เอกลักษณ์ของมันเลยนะ แล้วไม่ ไม่เกลือเลยนะได้ทุกดอกอันนี้เกลือแล้วหนึ่งรอบ <laughs> ไม่น่าบอกเลย โอ้โหนี่สองรอบ มาแล้ว นักฆ่าอันนี้ ก็ไม่ค่อยเกลือนะครับผมก็ออกเรื่อยอยู่นี่ อืมแทงครับผม อันนี้ไม่ออกตัวแดงนะ โอ้โหนี่บาซูก้าน่าเล่นว่ะ แล้วไปจัดตัวละครลงยังไงไม่ทราบนะ เวรกรรมเนี่ย อ๋อจัดตรงนี้ไงเออใช่ใช่นี่ เอาออกเอาออกเอาออกนะฮะผีเสื้อไว้ อันนี้ บาซูก้า นี้ อ่ะลองดูนะครับผม แทงยืนนี่เลย ใส่ตรงนี้เลย Battle อ๋อจอมเวทตีไกลด้วย นี่แล้วก็บาซูก้าอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ เป็นไง โอ้โหถ้ามีตัวละครดีๆมันเล่นมันเนี่ย แล้วแถมตัวละคร มีแต่เท่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะ นี่อีกตัวหนึ่งผมเอาไว้ตรงนี้ นี่ สายโจมตีไกลนะเป็นไง เจ๋งปะล่ะ เฮ้ย ไอโจรสลัดแยกร่างโจมตีได้ด้วยครับโคตรโหด นี่ก็ประมาณนี้ครับไปเล่นกันเนี่ยงานดีมากนะภาพสวย โคตรน่าเล่นแนวตั้งด้วยนะสโตร์ไทยด้วยนะฮะนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม